พริกกะเพรานะครับ วันนี้เราจะไปต้มยำปลาทูกันนะครับ เก็บจากสวนนะครับ ไม่ได้ซื้อนะครับ พริกต้นสูงมากเลยครับ เดี๋ยวก็ไปเก็บตะไคร้ก่อนนะครับ ตะไคร้ ได้ตะไคร้มาแล้วสองต้น ปลูกเองนะครับเนี่ยขึ้นเองครับ สวนหลังบ้านนะครับ พืชผักสวนครัวนะครับ เดี๋ยวต้องเด็ด กะเพราเพิ่มครับ แค่นี้หอมไม่พอ อันนี้ก็เป็นกะเพราควายนะครับ ใบยี่หร่านะครับ ใส่เยอะจะได้หอมๆนะครับ นี่ก็เป็นผักยังไม่เคยได้เก็บกินนะครับเนี่ย ผักชีใบเลื่อยก็ขึ้นอยู่เยอะอยู่นะครับ โอเคครับ